สวัสดีค่ะ แม่หมอเน็ตและไพ่จะบอกนะคะ อ่ะ มาดูกัน ข่าวดี ข่าวดี ข่าวดีของคุณ ต้อนรับส่งท้ายปีใหม่คือเรื่องอะไรเนาะ อ่ะ เป็นข้อความจาก Universe จาก Universe ของ ของ Energy โดยรวม หรือพลังงานโดยรวมเนาะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ส่วน ถ้ามันดีต่อใจก็รับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ ถ้ามันไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องรับไปเนาะ เออ มาดูกันมีอะไรบ้าง ซึ่งก็ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หกเหรียญ โอ้โห หกเหรียญ ดีใจ อัศวินถือถ้วย กลับหลังกล้องหลัง โอเคอาจ้ะ โอ้ The Emperor หกเหรียญอัศวินถือถ้วยเนาะ แล้วก็ The Emperor ข่าวดี ข่าวดีจริงๆ ข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ข่าวดีจากผู้มีอำนาจ ข่าวดีจากพลังงานสูงสุด ถึงคุณ โอเค ได้สำหรับ หกถ้วย ข่าวดีจากพลังงานสูงสุดของคุณ ทำไมถึงเป็นพลังงานสูงสุดของคุณ ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เออ พลังงานของ อ่า เขาเรียกว่าผู้มีอำนาจ อืม เนาะ คุณจะได้รับข่าวดีตรงไหน เรื่องข่าวดีคือจะได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นเบสิก เป็นเรื่องแบบทั่วๆไป อาจจะได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆ เออ ที่ทรงคุณค่าต่อความรู้สึกของคุณ ทรงคุณค่าต่อความรู้สึกของคุณนะ มันอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเนาะ นำเรื่องราวดีๆมาให้ นำข่าวดีมาให้ ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกมีความสุขใจ รู้สึกว่าได้เติมเต็ม <coughs> ถึงความมีตัวตนของคุณ ความมีตัวตนกันเลยทีเดียว เออ หมายถึงว่า อืม มันเหมือนเป็น เป็นหนึ่งเดียวกัน เออ มันเป็นความรู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน อ่า ความยินดี ความน่ายินดีที่มัน อ่า ถูกส่งต่อ เออ ข่าวดีประมาณนี้ ความน่ายินดีที่ถูกส่งต่อ ความยินดีที่ได้รับการ อ่า ส่งต่อ เออ ประมาณนั้น อืม ซึ่งคุณก็พร้อมรับด้วย คนให้ก็คือพร้อมให้คุณ คุณก็พร้อมรับ มันเป็นการให้และรับที่มัน <coughs> ไหลลื่น สอดคล้องกัน มันเป็นความสอดคล้องกันนะในเชิงนี้ อาจจะเป็น แค่ คำพูดเล็กๆน้อยๆ แต่มันอิ่มเอมใจอ่ะ มันเป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจ มันไม่ ไม่เห็นเป็นถึงสิ่งของเท่าไหร่เนาะ เออ จากที่คุณไพ่ออกมา มันเห็นเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันมากระทบกับ กับตัวคุณ กับอีโก้ของคุณ อืม อีโก้ของคุณคือตัวตนของคุณนั่นแหละ เออ แต่มันกระทบให้คุณรู้สึกแบบ เออ เต็มตื้นใจมากยิ่งขึ้น อืม เป็นประมาณนั้นมากกว่า อืม ไม่ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ เอาสรุปข่าวดี เอ่อ ของขวัญดีๆที่จากตัวตน สูงสุดของคุณ อ่า ที่ อยู่ในจักรวาลนี้ เนาะ อืม ส่งต่อให้คุณ เหมือนตัวตนสูงสุดของคุณอะ เออ ที่เชื่อมต่อกับจักรวาลนี้อยู่ เป็นโครงข่ายเครือข่ายใหญ่ อืม ก็ให้ส่งข่าวว่า จงเป็น ผู้พร้อมรับ สิ่งที่น่ายินดีหรือข่าวดี ข่าว ข่าวดี คำพูดดีๆ แม้แต่คำชม เล็กๆน้อยๆ คำขอบคุณ รอยยิ้ม ถ้อยคำที่มัน อ่า ที่มันมาจากความรู้สึกที่ออกมาจากใจ อืม ของผู้ที่ให้ เออ ให้คุณเต็มใจพร้อมรับมันไว้ พอ แค่นั้น อืม นะ นั่นคือสิ่งที่คุณ คุณควรรับ ให้บอก มันทรงคุณค่ากับคุณ ไพ่แค่บอกแค่นี้ เออ การ การรับ การพร้อมรับนั่นคือความทรงคุณค่าที่ คุณควรจะไปถึง ควรที่จะไปถึง เพราะเมื่อคุณไปถึง คุณก็ได้เชื่อม เชื่อมโยงกับ จุดนั้นของคุณอะ จุดที่ ทรงคุณค่าที่สุดของคุณ อืม แล้วพลังตรงเนี้ยมันจะถ่ายทอดส่งมาถึงคุณ ให้คุณลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่าง <coughs> หรือส่งต่อ มันเป็นการ คุณต้อง คุณจะได้แบบ มีแรงผลักดันอะ มีแรงขับเคลื่อนอะ ได้ลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่าง และส่งต่อ อ่า ความน่ายินดีต่างๆ เออ หรือสิ่งดี งามต่างๆ อืม ได้ถ่ายทอดออกไป หรือส่งมอบออกไป เออ มันเป็นการรับมาเพื่อส่งต่อในเรื่องนี้ อืม แต่เป็นเรื่องของทางความรู้สึกเนาะ เพราะไพ่ไม่ได้เน้นเรื่องสิ่งของ อ่า ก็เป็นประมาณนั้นเนาะ อย่างก็ขอทุกอย่างเนาะ เป็นไปในทางที่สุขกาย สุขใจ แล้วก็ เรียกว่าทำอะไรก็ราบรื่นขึ้น อ่า กว่าเส้นทางที่ควรจะเจอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย